เขียนสะพานเหรอ พอจับดินสอดีๆ
จะผ่าน
สะพานแล้วอันไหนต่อเราเขียนอันไหนต่อ
เอ
นี่ เสร็จหรือยัง
กลมจมเอะ
ยังไม่เสร็จเลย
กลมเอะ
เขียนเส้นตรงเขียนเส้นตรงก่อน
หลายอย่าง
นี่ อันนี้
โอ้ โอ้
โอก็ได้ ตามใจ ตัวแรกก่อนสิ ไม่มีระเบียบเลย
โอ้ ต้มต้ม
ดูดิ อันนี้ก็ไม่เขียน ไม่เขียน ไม่เขียน มาโผล่นี่ โผล่นี่เสร็จ อันนี้ก็ไม่เขียน มาโผล่นี่ โผล่นี่เสร็จมาโผล่นี่ อะไรก็ไม่รู้ เขียนกอไก่เป็นเปล่า
ไม่เป็น
ไหนลองเขียนกอไก่ให้ดูหน่อย จับดินสอดีๆ
แต่ไม่เป็นดินสอ
จะเขียนตัวแรกก่อน อย่างนี้ไม่เอา มาตัวนี้ก่อน ไก่ตัวแรก ตัวที่หนึ่ง
ชง
ยังไม่เสร็จครับลูก
เสร็จแล้ว
ยังไม่เสร็จเลย
นี่อันเดียวเหรอ
เขียนให้เสร็จดิ
หักเลยนะ
หากเขาเอาอะไรเขียนนะ เร็วๆเขียนต่อให้เสร็จคนเก่ง
หักเก้า นี่หัก
No เขียนก่อน writing now
พอจริงอ่ะ
writing แปลว่าเขียนเร็วๆ เร็วๆ ไก่ยังไม่เต็มตัวเลย สงสารไก่นะ ไม่ใช่ ตรงนี้ ไป ลากเส้นตรง โอ้โห ตบมือให้ตัวเองยัง ตบมือก่อน แหม แย่งอีก ตบมือยังไง เย้ โห ไก่ตัวแรก ถามสิว่าเปาเก่งไหม
ก็จังไหม
เก่งมากเลยครับ
หาด้วย
เดี๋ยวเปิดให้ดู บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
เราเรียนหนังสือก่อนนะ
โรงเรียนที่จังนะ
แล้วเจอกันใหม่นะ
ที่จังไหนนะ
See you อะไร
อยู่จะดูว่าโย